เอาวันนี้มันมีเรื่องมีเรื่อง gossip น่ารักน่ารักมาฝากเรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเพราะอาจจะต้องถูกบังคับให้ออกมาขอโทษแบบกาซอล่าแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืม
อืมนะฮะ
ค่ะกอซอล่านะคะเขาก็ไปทวิตเตอร์แล้วก็แบบไปโพสต์ภาพกัดทีมคู่ปรับค่ะซานติกาซอล่าก็เลยถูกบังคับออกมาให้ขอโทษแฟนๆสาวกท็อตแนมฮอตสเปอร์เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้นี่ต้องเซ็นเซอร์คำนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ในภาพเนี่ยนะครับ
คือในภาพนี้ก็มีโรแบร์บีเอ่อโรแบร์ปีแรสค่ะอดีตปีกอาร์เซนอลแล้วก็มีหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้มนางหนึ่งเนี่ยนะคะร่วมเฟรมด้วย
ปีแรส ครับ
ซึ่งในข้อความเนี่ยเหมือนกาซอล่านี่ค่ะเป็นสื่อกลางเพราะว่าไปทวิตเตอร์ภาพนี้ให้เผยแพร่ออกไปไงคนดังคนก็ต้องมาดูเยอะ ข้อความก็คือว่า เราคิดอย่างไรกับท็อตแนม
อืม
ครับ
เอ้าก็ไร้สาระไงเออและอะไรที่เราคิดว่าไร้สาระ
อืม
ก็ท็อตแนมอีกไง
อื
เออตอกย้ำตอกย้ำ
มคือ ทีมคู่ปรับแฟนบอลของน่าจะเป็นอาร์เซนอลนั่นแหละเอา
ครับ
ค่ะ
ป้ายมาให้
ไม่ถือ
มาให้ถือแล้วถ่ายรูป
อืม
ซึ่งกาโซล่าเองก็ออกมาบอกใช่ไหมว่าไม่รู้เรื่อง
ใช่ก็บอกว่าโอ้ยผมโอเคผมก็ยินดีออกมาขอโทษแต่ขอบอกก่อนนะคือตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าข้อความเขียนว่าอะไร
ครับ
อ่านี่ไง What do we think of Tottenham
อืม
อืม
นี่
มันก็เป็นข้อความที่ต้องเซ็นเซอร์
มันเป็น อันนี้เขาเรียกว่าปาระเบิดนะ
ทำไมฮะ
อืมหย่อนระเบิดไว้
ครับ
อืม
เออแล้วก็ตูมตามกันหมดเลย
ฮะ
ก็คือก็คือนักบอลปกติเวลามีแฟนบอลมาก็คงจะแบบไม่ได้เร่งรีบอ่ะ
นี่
เออ
ใช่
ขอขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแชะแชะแชะ
ใช่ใช่
ครับ
ให้ถือหน่อย
แล้วก็เพ่น
อ่า
แล้วก็ไป
เพราะ
ค่ะ
ไม่ได้สนใจก็คืออะไร
ว่าไอไอการที่เราจะอยู่ด้วยนานๆเนี่ยก็คงคงยากอ่ะเจอพอดีอ๋อถ่ายถ่าย
อ่า
เดี๋ยวขอดูป้ายหน่อยซิเขียน
เออเออ
ใช
อะไรก็ไม่ทัน่ได้คิดขนาดนั้นนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะร้อนถึงอาร์เซนอลค่ะออกมาเตือนบอกว่าคราวหน้าคราวหลังเนี่ยระมัดระวังให้มันมากกว่านี้
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีประเด็นขัดแย้งเยอะมากเลยนะเพราะว่าโดนประเด็นขัดแข้งครั้งนี้เนี่ยลามมาจากเกม เอฟ เอ คัพรอบสามนะคะที่เปิดบ้านชนะสเปอร์ไปสองต่อศูนย์ค่ะโดยนัดดังกล่าวเนี่ยทีโอวอลคอลนะคะก็ปีกปืนโตเนี่ยได้ชูนิ้วเป็นสกอร์เยาะเย้ยแฟนบอลคู่แข่งก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ครับ
สองศูนย์
สองศูนย์
อืม
ไอ้เรื่องนี้นี่ไม่ได้นะฮะสำหรับนัก
ครับ
ใช่ไหมฆ่าได้หยามไม่ได้
ฟุตบอลอืม คือถ้าแฟนบอลเนี่ยไม่ไม่เป็นไรฮะหมายถึงว่าแฟนบอลจะโอ้โหจะตัดต่อภาพจะอะไรก็ก็เต็มสูบอะฮะแต่ด้วยตัวนักฟุตบอลเองแล้วนี่ไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ ฮะ
อืมแต่นี่เขาก็ถือของเขานะคือกาซอล่าไม่ได้เป็นคนถือป้ายนี่
ใช่
อืมเขาถือไงฮะแต่แฟนบอลเอามาให้ถือไงฮะเอามาให้ถือแล้วถ่ายรูปไงฮะ
เอามาให้ถือแล้วก็ถ่ายรูป
เออนะ
แล้วก็แฟนบอลคนนั้นเอาไปเผยแพร่ในในโลกออนไลน์ก็กลาย
ค่ะ
มันก็โอ้
ไม่แล้วเขาก็
เป็นประเด็นขึ้นมา
โห
ไปทวิตเตอร์อีกมันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่เลยว่าเหมือนจะสนับสนุนประเด็นนี้
อืม
คำคำหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะลองเก็บไปคิดกันนะฮะ
ครับ
จากพี่ในสปอร์ตรับรุ่นเราเนี่ยแหละฮะ
ฮะฮะ
ไม่มีความส่วนตัวในโลกออนไลน์ฮะ
อ่าคือพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็น
ใช่เออ
จะบอกว่า
สาธารณะหมด
ส่วนตัวไม่ได้หรอกครับไม่ว่าคุณจะ
ใช่อันนี้เป็นพื้นที่ของเรา
ฮะ
อันนี้เป็นเพจของเรา
ไม่ไม่มีแล้วฮะ
ครับ
ไม่มีนะ
ครับไม่มีคำว่าเรื่องเรื่องส่วนตัวในโลกออนไลน์ฮะ
เออเพราะนั้นเช้านี้นี่ยอมรับความจริงกันเถอะค่ะ
อืม
ครับ
ครับผมนะฮะ
<laughs> ว่าไม่มีโลกส่วนตัวบนโลกออนไลน์นะคะเอาข่าวมาฝากกันยังไงถ้าโพสต์อะไรคิดอะไรเนี่ยแสดงความเห็นในระบอบประชาธิปไตยได้
ครับ อืม
ครับ
แต่ว่าขอให้คิดถึงใจเขาใจเราด้วย
ครับ
ว่าสิ่งที่คุณพูดที่คุณโพสต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นนั้นมีผลกระทบต่อคนอื่นหรือเปล่านะ
ครับอืม
ครับผม